คิงก่อนบ่ายฝากถึงเจ้าภาพหลังโชครถแห่เทงาน 50 คิว หลังกระแสดราม่าระหว่างโชครถแห่กับบอลเชิญยิ้มเดินทางมาถึงจุดที่โชคออกมาประกาศขอยกเลิกงานที่รับงานคู่ไว้กับบอลเชิญยิ้มกว่า 50 คิวทั้งหมดเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากทางสังคมและการแสดงบนเวทีจึงทำให้ไม่สามารถแสดงต่อได้ทำให้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงมีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดังคิงณภัทรชุ่มจิตรีหรือคิงก่อนบ่ายนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงขึ้นแท่นเป็นตลกก๊อปปี้โชว์จากการเลียนแบบลักษณะท่าทางเสียงของศิลปินชื่อดังได้เหมือนสุดๆออกมาโพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok ระบุว่าถ้าท่านเจ้าภาพดูอยู่ขอได้โปรดพิจารณาในวิดีโอคิงก่อนบ่ายได้กล่าวว่าสวัสดีครับผมคิงก่อนบ่ายนะครับฝากถึงเจ้าภาพ50กว่างานที่โดนเทไปนะครับผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับหากท่านไม่รังเกียจผมยินดีที่จะไปสร้างเสียงหัวเราะให้แก่ท่านนะครับดีกรีผมเคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซถึงแม้ผมจะร้องไม่เหมือนแต่ผมกล้าเล่นผมมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับชื่อเพลงเคยเร็วแต่ถึงแม้มันจะไม่ดังแต่ก็ตั้งใจทำนะครับและผมทำได้หลายเสียงนะครับพร้อมเลียนแบบเสียงให้ดูหลังจากนั้นได้กล่าวต่อว่าไม่เหมือนแต่กล้าครับถ้าท่านเจ้าภาพสนใจนะครับผมจะไปเล่นให้พร้อมเสียงไก่ให้กับท่านด้วยครับขอบคุณครับงานนี้กลายเป็นกระแสไวรัลในเวลาเพียงแค่2ชั่วโมงมียอดวิว 1.1 ล้านแถมยังมีชาว TikTok เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ